สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์ แล้วก็อยู่กับคุณครูครับผมเมื่อนี้จะ
หมู
กินหมูกระทะ
กระทะ
ครับผม ให้น้องไปซื้อให้ครับผมขวัญน้ำบานครับผมอันนี้ฝ่ายเนื้อครับ คุณครูไม่กินเนี่ย
อันนี้หมู
อันนี้หมูครับ
จะอยู่กระทะเดียวกันนะ
แต่อยู่กระทะเดียวกันอยู่คนละฝั่งครับผม คนหนึ่งกินหมูคนหนึ่งไม่กินหมูไม่กินเนี่ยครับ เมื่อนี้ก็ กินหมูกระทะครับผม แต่ว่าถามมาเดี๋ยวว่าผมสีเอาต้มอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้คืออันเนี่ยก็เขาจะเอินเนี่ยก็
หมูอยู่ไหนวะ ไหนอะผ้าคีริ้วเหรอ
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ก็คือคุณครู่เหรอครับผมห่อผมนะครับเพราะว่าผมมันมีแต่สิ่งดีผมมันสุดยอดคนนะ
เต้งจะใส่หมวกทำไม
ผมมันยาวนะครับผมเลยใส่หมวกนะครับผมยาวจริง3 เดือนแล้วผมที่ผมไม่ได้ตัดนะครับ
หมูกระทะในรอบ2 เดือน
3 เดือนแล้ว
เออไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ
โอ้ยเลยตั้งแต่แม่มากคนน่ะ แม่มากแม่ก็4
เมษา
เดือนมั้ง
ไม่ใช่
3-4 เดือนแล้ว
กินอยู่กับอุ้มลุ่มเด้
กับบุ้งหลุมบ่แซ่บเนี่ย
เอา
เองเอาฟังนั่นไป
เว้าถึงว่ากิน
อ๋อกินหมูกระทะน่ะบ่
เออ
เกือบ โดนอยู่ดิ อุ้ยคือหลายแท้
มีสิ่งที่เขามัก
นี่ครับผมบอกคำเดียวว่ามันก็ถือว่าโอเคนะครับหมูกระทะสองตายายครับผม นี่ครับผมคุณครู่กะบักไข่หลังมัน
ดูไหม เออเออแซ่บ
อันนี้คือเนื้อครับผมส่วนเนี้ย แต่ว่ากระทะอันสุดนี้เขาว่ามันโอเคเนาะ
ร้านนี้แซ่บเด้อ
บางคนก็ ช่วงนี้ไอ้โรควัวกำลังระบาดนะครับบางคนก็รังเกียจไปหมดเลยไม่กล้ากินเนี่ยแต่ว่าผมกินเนี่ย ว่าผมไม่ย่านตายได้ซุมื้อนี่
กินซื้อ
ผ่านคุ้มมงความตายมาได้ผมก็ได้ ผ่านหลายๆหม่องโอ้ยโควิดโควิด บอกว่าแต่มันติดโควิดบอกตอนมันหายนี่แม่มันออกจากโรงพยาบาลนี่แม่ครับ มันหายโควิดแล้วเศร้าเป็นแล้วแม่ เจ้าพื้นกันไรมันบาปเนี่ยผู้เจ้า แต่ว่าน้ำจิ้มมันแซ่บเนาะอยู่นี่เนาะอันนี้คือน้ำจิ้มครับ
เดี๋ยวมึงขอหยิบไข่ไข่มา
บานี้ผมเอาสิ่งนั้นใส่ไข่บ่
เอาไข่ขึ้นเป็นนั้นนี่มา
นี่ผมหยิบตุ้ยหมูเจ้าเบิ้งนี่พ่อแม่พี่น้อง
อาจจะเคลียร์เอานะ
เออเดี๋ยวเขาเคี่ยวหรอก เนี่ยมันเหมือนครับ
ผ่าน
ใส่ไข่
เคลียร์เอา ฟังไฟฟังมัน
ฟังไฟฟังมันได้ผู้นึงกินเนี่ยผู้นึงกินหมูผู้ไข่
เนี่ยอันเนี้ยแซ่บ หมูไอ้เบคอนอะ
เพราะว่าต้องรสดีหยอดตั้งไว้หน้าของเขามา
โอ้กินเข้ม
มักกินเข้มได้ข่อย
เดี๋ยวมันจะเข้มเพราะกินไก่เบิดแต่มันจะเข้ม
นะครับโอ้ยนี่แหละหยดปกๆนี่หยดปกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกับครอบครัวเนี่ยมันคือสุดยอดแล้วโลกนี้มันโสภาแล้ว คือคนกินกับเมียหน่อยเมียยังถ่ายรูปเยอะบัดคุณครูนะ กินกับเมียหน่อยมันก็แซ่บอีกแบบนึงนะ
บ้า อืม
เอามา
ต้องเติมน้ำมันก่อนเลย
ว่าอะไรมันแซ่บเนาะ
อืม
เขาจะว่าติดโควิดเลยแต่
เออ
ลูกน้องไหมเนี่ย
หายแล้ว
หายแล้วเขาเจ้าหาย
เขาก็ป้องกันอยู่
จะเป็นร่างเกียรติเขาเจ้าแซ่บได้ล่ะ เดี๋ยวเอารถอีกมาใส่เขานะ
เออ
เอาวะ
ใส่เอาตัวเขาบ่ใส่
ใส่ได้ข่อยบ่มันบ่ค่อยนัวปานใด นี่ใส่เลยข่อย
แม่งกับพุ่นนะแซ่บ
นี่ได้ข่อยใส่มัน กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้แสน ซับไว้เนี่ย
ดีได้แล้วเนาะฟังไปฟังมัน
ฟังไปฟังมัน ว่า30กีบผมมันก็ ฮ้อนๆนี่แต่บ่กินมันฮ้อน ใส่น้ำจิ้มมัน
เขาเอาผักไป ขึ้นฉ่ายไปใส่วัดเนี่ย
โอ้กินบักคักว่ะ
ไปขึ้นฉ่ายนะ โอ้พี่พี่พี่เนี่ย
โซบ้า ตัวเองรู้จักว่าคำว่าโซบ้า
จ้า
อันหมายเขามาอย่างอ่ะ
เอามันเซ็นไปเอาดิ เขาไม่ยังเอาดิ
คำว่าโซบ้าอันหมายเขามาอย่าง โซฟา
สวยงาม
ฮะ
สวยงาม
อันนี้เนื้อคือหมู
ไอ้หมูหมักอะแซ่บ
บอกเลย
นี่อันนี้ต้องให้นี่ใหม่ๆค่ะเนี่ยโคตรแซ่บ
โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง มึงเนี่ยตะสวนไหมครับ
อุ้ย
อุ้ย เบาหน่อยก็ได้เลย เบานะ ไฟมันแห้ง ตอนน้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บย่ำรับเลยนี่หมูเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ แซ่บเด้อร้านนี่แซ่บ
นี่อันนี้ยังแซ่บอ่ะ
อยู่สาธุล่ะสิอยากตัดไหม
ไอ หมูเบคอนอ่ะ
โซบ้า โซบ้า
อืม
ลูกข้อข่อย โซบ้า มึงในเนื้อ
ปลาหมึกกรอบ
ว่ากล้ากินซอยจุบันไดตอนมืออื่นนี่แหละข่อยน้ำมันมืออื่นนี่แหละ ข่อยเอาซอยจุมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อมืออื่นมือเฮือ คลิปหน้า คลิปหน้าครับผม ไปซอยจูเด้อ ไปซอยจูเลยคลิปหน้า โลกนี้มันโสภาจะบอกแต่เพื่อนกันหลายหมู่เจ้าอ่ะ เว้าเพื่อนกันนั่งสั้นนั่งซี่ผู้นี้ดีผู้นี้บ่ดีคอยหมูตัวเองอะ
กินไหมล่ะ
หมูคู่ ดูน้ำสองแต่อ่ะในคลิปหนึ่งหลายๆทุกคลิปอ่ะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรืออะไรเขาจะถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้องมีวันฉลองน้อย ถ้ามี
ไปตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็ คันมีเฮาก็สิฮักลูกเฮา คันบ่มีก็บ่เป็นหยัง ไปอยู่สองตายาย คันมีลูกมันดีใจหลายครับ อาจจะบ่มีกับคุณครู ก็สิบ่มีกับผู้อื่นคือกัน อุ้ยหลุดปากกูปั๊บด้วย
แต่ก็เอาขึ้นฉ่ายมากแล้วด้วยนะ
เสือฟังว่า
ขึ้นฉ่าย
ใช่ป่ะ ว่าไงพี่น้อง
โอ้นี่
เว้ย โซฟา มันโซฟาสำหรับผมเลยมันหลอง
โอ้ยแต่กินยังกระแซบเบิดนั่นล่ะ
แซ่บเลยคันบ่แซ่บคือบ่แซ่บตีได้ของ
กินยังกระแซบเบิดนั่นล่ะ
แต่ว่ามันโซฟาไหม
นี่ยังบ่แซ่บ
มันโซฟาไหม
แต่ว่าบ่มักหมอนะมันอันนี้
มันนอนเร็วที
มันร้อนเร็วไปมันไหม้ไหม
โอ้ยน้ำย้อย
แตกโปะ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 ไหม มันแตกน้ำหมูน้ำมันอ่ะ
โซฟา นี่เนื้อครับ เนื้อเด้งๆเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยผู้ใดเบิ่งข่อยจนจบคลิปแล้วก็กดติดตามซับสไครต์ข้อกระดิ่ง ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เจ้า ประสบความสำเร็จทุกอย่าง โซฟาหมดทุกอย่างนะ
แต่ว่าหมูกระทะน่ะต้องไปกินอยู่ร้านมันแซ่บเนาะ เพราะหยังบ่ กินอยู่ร้านน่ะแซ่บ
จะว่าว่าอย่างไรแล้ว
เขาว่ากินอยู่ร้านน่ะแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวคือกันกินอยู่ร้านน่ะแซ่บซื้อมากินน่ะบ่แซ่บ ซื้อกลับบ้านน่ะบ่แซ่บ
เป็นน้ำหยังวะ จำเบานะเบาเบานะ โอ้ โล่งไหม มีความสุขอีกแบบหนึ่งเด้พ่อแม่พี่น้อง โซฟาเลยสำหรับผม เอ้ย
อืม แต่เป็นที่มันเลย หมู หมูเบคอน
เอามาคนถามว่าเขากินผักดีป่ะเรียงบอกไปดิดีป่ะดี
ดีดี
โอ้ยกินได้สู้ผักไป
ซื้อมาเป็นกิโลอ่ะ แต่เขาไม่ค่อยกิน
คุณครู่บ่กินเลย มาแน่พ่อแม่พี่น้อง ไอ้อะไรแม่ มันก็มาโซฟาสำหรับผมแท้ลงเนี่ย เออ
หมูนุ่มก็แซ่บว่ะ
โซฟาที่คอยนะ อืม ถือไปสองขวดหนึ่งก็ตึงอยู่ว่ะ โซฟาได้เนาะ
ไปใช้ระมัดระวังเนาะโควิดเมื่อย
โควิดด้วยครับ ผมอยากกินน้ำผมก็ให้น้องเด้ สั่งจอมขวัญได้ส่งมาให้
อย่าเป็นเนาะเมื่อย
จะเป็นมันเมื่อยโควิดจะเป็นเด้อ
โรคเกี่ยวกับปอดเมื่อยเมื่อยหยัง ย่างไปเขาบ่ได้ออกกำลังกายเมื่อยบ่ครับ
คุณครูยังเมื่อยขึ้นเบิ่งผม
ขนาดบ่ได้ลงปอด
เอาตัวเองขึ้นเบิ่งเขาลงปอดเนาะ
ขนาดหมอว่าเขาบ่ได้ลงปอดย่างอะเมื่อย
เขาลงเด้ ผมไม่อยากว่าหลายคุ้มหรอก ประกันเขาขาดสองมือนึงเจ็ดหลักขนาดสีเข้มมันแล้วเนาะ
บ่ได้แล้ว
ต้นขนาดสีเข้มเมานะเว้ย
มันบ่ครบกำหนดเนาะ แต่ว่าอยากเป็นเพราะ
โอ้ย
เมื่อย
พอได้เงินได้ค่าหวานค่ายาอยู่เด้ พอได้ใส่อยู่เด้หวานเนี่ย ทำมาละครับ
ก็ย้อนชะล่าใจบ่ได้เฮ็ดไว้ทันที
ตลาดใจ อันหนึงเฮ็ดอันสองเฮ็ดเนาะรอบแรกเฮ็ดรอบสองทำ
ปีที่แล้วอะเฮ็ดอะ
ปีที่แล้วทำสามที่เลย
บ่ได้ต่อปี
ปีนี้มันบ่ได้ต้อนมาเปลี่ยนมันเต็มปิด
ก็บ่ก็นึกว่ามันสิดีขึ้นเนาะ
เลยก็ได้
เลยสิคิดว่ามันสิคักกว่าเก่า ทราบ
มาสุดยอด สุดยอด อีสานบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่ายคือผม โอ้ย เอาแล้วกัน โอ้ แซ่บ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ <coughs> เนาะตัวเองเนาะ คลิปหน้าผมสิกินก้อย มื้อหลังพุ้นล่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อ ช่องยูทูบวันฉลองครับผม ผู้ใดกดขอให้ร่ำไปรวย ติดตาม กดเคาะกระดิ่ง ซับสไครบ์นำ